ทักทักทายกันทุกคนนะคะเมื่อนี้ส้มก็ได้เมนู ยำหอยแครงกับเครื่องใส่โอน มาได้แซ่บๆนำกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นใส่โอนไอ้ยำเนาะยำใส่โอนกับไอ้หอยแครง อืม ใส่โอน ที่มันไม่ค่อยจัดจานเท่าไหร่เนาะ ซื้อในตลาดนัดบ่ได้เฮ็ดเอง